เริ่มต้นแมตช์แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดเล็กอย่าง ยู สิบแปด นะครับผมกับรายการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่น ยู สิบแปด นะครับซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ก็จะมีจีนมีญี่ปุ่นมีเกาหลีใต้มีคาซัคมาร่วมแข่งขันด้วยรวมไปถึงไทเปด้วยนะครับร่วมแข่งขันในครั้งนี้ด้วยในขณะที่ทีมชาติไทยนะครับมีการอัปเดตรายชื่อนักกีฬากันโดยเปลี่ยนให้น้องปายนะครับณภัสสรพุ่มนินเจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรมาร่วมแข่งขันในครั้งนี้ด้วยแล้วน้องปายก็ทำผลงานได้ดีมากนะครับ เอ่อนี่ไม่ใช่การอวยนะแต่ว่าเป็นการอัปเดตความสามารถของน้องปายมาฝากทุกคนกันทุกคนก็พิจารณาเอานะครับว่าอะไรยังไงเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรแล้วก็กำลังฝึกกำลังปั้นนะครับใจเย็นๆมีอะไรต้องปรับปรุงพัฒนาอีกเยอะครับผม
นี่ก็เป็นลูกครึ่งโปรตุเกสก็มีนะครับ เวียดนามก็มีครับ แต่ว่าเชื้อชาติโดยพื้นฐานเนี่ยเป็น จีนโปรตุเกสนะครับ ศูนย์ต่อศูนย์ในเซตที่สอง ทีมไทยยังใช้ ชุดเดิม โอ้เปลี่ยนตัวกลางครับเท่าที่มีเปลี่ยนตัวกลางเปลี่ยนสองผู้เล่นนะครับ มีหมายเลขสิบสามลงมาครับทีมไทยก็คือวิสรุตาเสงนา กับลงที่เดิมครับชางวันลำยกไปที่ตำแหน่งสองครับฟรีบอลข้ามมานะครับเหลยเคย โอ้นภัสสรครับเนี่ยครับ เรื่องความสูงไม่มีปัญหาครับแต่ว่าเนี่ยนภัสสรต้อง
แล้วก็ต้องบอกอีกว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยชุด ยู สิบแปด ครั้งนี้มีแต่คนสูงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องแคปหมู หนึ่งร้อยแปดสิบแปด น้องเปียโนบอลสั้น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง และบอลสั้นอีกคนหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ในขณะที่ตัวตีบีหลังก็หนึ่งร้อยแปดสิบสอง รวมไปถึงน้องปายนะครับณภัสสรพุ่มนินก็หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรสูงๆทั้งนั้นนะครับกำลังปั้นกำลังฝึกอาจจะแบบคิดว่าทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเตรียมแผนการสำหรับนักกีฬาชุดนี้ไว้แล้วอย่างแน่นอนครับ โอเคนะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้ครับผม